สวัสดีเจ้า ลูลูวิกไทยเจ้า รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีปฐมบทแห่งนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเจ้า ซึ่งนางสาวเจียงใหม่ในดวงใจของลูลู บุคคลท่านนั้นก็คือ คุณแม่รุ่งทิพย์พินโย นางสาวเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบ การประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ คือการยกย่องนางสาวเชียงใหม่ในอดีต คือแต่ละท่านได้กลับมามีบทบาท มีกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเล่าเรื่องราวโดยผู้เข้าร่วมประกวด ฉะนั้นเวทีนี้จึงเป็นเวทีที่มีเกียรติและทรงคุณค่าแห่งตำนาน สำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่หกแห่งการจัดการประกวด ในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมชมและเป็นสักขีพยาน ต้อนรับครอบครัวนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเจียงใหม่ ในเวลาหนึ่งทุ่มตรง บัตรเข้าชมก็จะมีตั้งแต่ราคา สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท รายได้ทุกบาททุกสตางค์จะได้จัดสรรเข้าสู่องค์กรการกุศลทั้งหมด และการรับชมอีกช่องทางหนึ่งก็คือรับชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ที่จะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าร่วมประกวดทุกหมายเลขตัวนะเจ้า แล้วเราจะพบกันในวันที่ สิบสาม ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า